เวลี่กีน เอ ที ซี สอง ดี ซี มาริ โอ้ไม่อยู่ เชียร์ตัวแรงเลยนี่หว่าตัวนี้ ตัวแรงเลยนี่หว่า ใครอยู่ผมโทรหาว่าเราตอนนี้ไอ้ดิ้งอยู่ไว้ดิ้ง ไอ้ดิ้งไม่ใช่ว่ามันอยู่ซ้ำหรอกนะ เฮ้ยไอ้ดิ้ง
พี่ซอ
อยู่ด้วยเหรอ
อยู่มาหาไหมเนี่ยหนูอยู่กับมี
อยู่ไหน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 
อยู่แรงเขียวเนี่ย
มีไหนวะ
จะมาสมัครดูไว้เหรอ
มีแม่ มึงมีแม่ด้วยเหรอไม่ไม่ใช่กูมาเดินเล่น
แม่มีมีมีมาไหมล่ะ
เออไปกำลังไปกำลังไปโดนก็
แรงเขียวนะ
โดนกระทืบไหมอันเนี้ย
ไม่โดนไม่โดน
ไม่เก็บแล้วกัน ไอ้ดิ้งมันมีแม่ด้วยเหรอวะ ซีวิกตัวเกม เอา
กระเลวกระลาดแบบนี้
ถ้าบอกตั้งแต่แรกอาจจะฟังไม่ถ้าบอกตั้งแต่แรกอะยอมพูดความจริงตั้งแต่แรกจะฟังนะ
กะเลียวกะลาด
ไอไอคนกระเลวกระลาดที่มันพูดแบบกลับกอกไปกลับกอกมาอย่างเงี้ย
แต่นี่เริ่มต้นที่จะโกหก
แต่แต่ลูกแต่เออพูดจริงๆนะไอโจ
พี่โจรู้ความจริงแล้ว
จริงๆพี่ผมโทรถามแล้วพี่ผมรู้ความจริงละ
ไม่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  เออนั่นแหละ
ไม่ฟังนะ
กู
ไอคนที่กลับกอก
พุดดิ้ง
กูไม่เกี่ยวนะ
โกหกมีตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นมันก็จบแค่ตรงนี้
อันนี้ คุยเสร็จแล้วค่อยบอกกูก็ได้นะลิศไอ้ดิ้งนะ
พี่เมื่อกี้ถามเนี่ย
พี่ก็มีนะโอกาสอ่ะมันมีมันมีโอกาส
แต่ละคนเนี่ยกูแบบอื้อหือ <laughs> มีแต่ภาพเราดีๆทั้งนั้น กูไปบัฟเข้ามาด้วย
เบาฟังเกือบ
กูกูจำได้ดีเลย
ไอโดมึงเคลียร์พุดดิ้งนี้
คุยเสร็จ แล้วบอกนะ หืมกูไปล่อรุ่นใหญ่มาไว้เยอะด้วยดิ ต้นตีล้วนๆ เอาก่อนเลย เสร็จแล้วบอก เดี๋ยวไปดู เอ ที ซี ดิ เอ ที ซี เขายืนอยู่แลนด์วะวะ รถมันแรงได้เท่านี้จริงๆเหรอวะเฮ้ย มันแรงได้มากกว่านี้ได้ไหมเนี่ย โอ้โห ภาพตอนเบบี้บีกูลอยมาเลย เจ็ด เสาร์อาทิตย์ สวัสดีครับพี่เสาร์อาทิตย์ครับ
ครับพี่ว่าไงครับ
เอเล็มเล็มอยู่ไหมครับ
เขาไปจ้าจ้าจ้าอยู่อะครับ
โอ้คือช่วงนี้ติดจ้าจ้าจ้าเหรอครับ
ผม ครับพี่ติดติดตลอดครับพี่ไปตามเข้ามาหน่อยครับ
คือไม่เข้ามงเข้าเมืองมั้งเลยเหรอ
ไม่เข้าเลยครับพี่ไม่เข้าเลย
โอ้ แล้วแล้วเขียวอะครับเขียวกลับเข้าสล็อตยัง
อ่าเขา ไปดูไว้ครับพี่
แล้วเขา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 ผ่านไหมครับ
ไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่น่าน่าจะผ่านนะครับพี่
เฮ้ยเอาดีๆ
ครับใช่ใช่
เพื่อนผมเพื่อนผมเพื่อนผม
ใช่ครับเพื่อนพี่
เพื่อนเพื่อนผมจะได้เข้าดูไว้แล้วอ่ะเพื่อนผมอ่ะ
ใช่ครับ
ได้ยืนทำยืนทำอะไรกันครับเนี่ย
ตอนยืนรอตลาดครับพี่
แถวนี้มีตลาดเปิดด้วยครับเดี๋ยวนี้
ใช่ครับ
โหไม่ได้มานานเดี๋ยวนี้มีตลาดตลาดทรงตลาดสดด้วยเนาะ
ใช่ครับผมจะไปซื้อหมูครับ
เออ
ที่ผมละหมาดแล้วครับไปกินกินหมูได้
อย่างนี้บอสเลนไม่ไม่นำเดี๋ยวให้ผมนำแทนไหม
เนี่ยคุยคุยกับพี่พี่ผมเลยครับ
หมดยุคบอสเลมแล้วมั้ง
พี่ว่าไงพี่เฟีย
พี่จัดการให้
พี่ชื่ออะไรนะครับ
รีซอร์ครับ
รีซอร์เสาร์อาทิตย์โอ้โหโคตรเท่อะ
แต่เข้าปะเข้าปะ โหอย่างให้อ่ะเอ้ยไอพี่พี่ชายครับรถรถผมครับพี่
ไหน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 พี่ลอง
ขโมยไปที่ผมไม่มีรถเหลือแล้วนะ
พี่พี่ลองแบบว่าถ่ายรูปแล้วก็แท็กแท็กหน่อยครับพี่
ลงทวิตเหรอ
พี่แฮชแท็กแฮชแท็ก
แท็กว่าอะไร
อ่าบอสบอสเสาร์อาทิตย์เนี่ยครับ
ไง
เฮด
อยากได้อ่ะอยากได้อ่ะ โอ้น้องไม่ต้องกลัวเลยนะถ้ายุคที่พี่เป็นหัวหน้าแก๊งเนี่ยน้องมีตีทุกวันน้องไม่ต้องห่วงไม่มีเหงา
ผมชอบเลยอ่ะตีทุกวันอ่ะชอบเลย
ไม่มีเหงา เออ
ชอบเลยครับชอบเลยพาพาเล่นงานร้านทุกวันเลยอย่างเงี้ย
ถูกกิจกรรมกิจกรรมทุกอย่างที่มีให้หมดน้องไม่ต้องกลัวเลยแหลมอะไรได้เต็มที่
ชอบเลยครับ แหลมได้เลยใช่ไหมครับอย่างงี้
ได้หมดเลยจะแก๊งไหนเราเปิดได้หมดเลยไม่ต้องสน
โอ้โห คนยังไม่ถึงสี่สิบเลยนะพี่
เรื่องจำนวนคนมันไม่ใช่ปัญหาน้องและพี่จะบอกให้ใช่พี่จะบอกให้นะพี่ไม่เคยสอนให้คนในแก๊งพี่ก้มหัวให้ใครหรอกเว้ย
อยู่ที่ใจใช่ไหม
อืม
พี่ก้มให้เมียไม่ใช่
เราไม่รู้มาจากไหนเนี่ย
อ๋อเปล่าเปล่าครับผมแบบแบบเราเป็นผู้ชายแล้วถ้าเรามีแฟนเราก็ต้องแบบเคารพแฟนอะไรเงี้ยครับ
เคารพเมียเออ
โอเคครับโอเคโอเค
เออดี
เนี่ยเนี่ยลองถามเนี่ยลองถามเนี่ยลองลองลองบอสเนี่ยครับเนี่ยลองคุยเลยครับ
ลองเหรอครับคนไหนลองครับ
เนี่ยครับพี่เฟียนะครับ
อ๋อพี่เฟีย
พี่อยู่เปล่า
ตอนแล้วตอนนี้ใครไอ้แล้วแล้วโป้โป้เพื่อนผมครับพี่โป้พี่โป้อะ
พี
อ่อกไปยังครับ
พี่โป้ติดงานครับพี่เข้ามาบางที
โอ้ ดีแล้วครับเอาออกไปเฮ้อะตัวนั้นอะอยู่ไปก็ปึงสล็อตเปล่า
รันรันข้างนอกครับ
ๆโอ้เต็มติ๊กต็อก <laughs> แต่คนนั้นเขารักเมียก็ให้เขารักไป
เป็นดาวติ๊กตอกอะครับคนนั้นอะ
อืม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 แล้ววันวันทำอะไรบ้างครับเนี่ย
ออกงานร้านครับพี่
อย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่ครับงานร้านด้วยฟาร์มด้วยครับพี่ ไม่เหงาครับ
เรื่อยๆเนาะเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับแล้วพี่จะพร้อมพร้อมหรือเปล่าครับพี่พร้อมหรือเปล่า
พี่อะพร้อมอยู่แล้วต้องถามพวกเราพร้อมหรือเปล่า
พร้อมครับพี่พี่พี่ต้องยึดอำนาจจากบอสเลมก่อนอะ
เอ้ยเดี๋ยวพี่คุยให้เดี๋ยวพี่ไปจ้าจ้าจ้าเดี๋ยวพี่ไปคุยเอง
จ้ามาประมาณเดือนแล้วพี่
จ้าเป็นเดือนเลยเหรอ
ใช่ครับใช่
โอ้จ้าจ้าจ้านานเนาะ
บอกว่าเขาไปปลุกปลุกโสมอะครับเขาเฝ้าโสมเขาอะ
โอ้โหแก๊งลันร้อยเลยอย่างเงี้ยปลุกโสม
จริงครับจริงครับเขาเขาเฝ้าโสมเขาอยู่ บอกกลัวคนมาขโมยโสมเขาครับ
โอเคโอเค เดี๋ยวว่างเดี๋ยวไปไปตามมาให้
พี่พี่ทวนพี่คุยกับบอสคนใหม่พี่ พี่ทวน ฮัลโหลพี่
ว่าไง
นี่เขาจะเป็นบอสคนใหม่เราพี่
ครับสวัสดีครับฝากเดี๋ยวฝากตัวด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
จริงอะดิ
ไหนลองเรียกดิ บอสแก๊งบอสซอ บอสซอบอสซอเสาร์อาทิตย์
พี่พี่เปิดดิ
เอาสิครับเอาสิเอาสิไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินแรกๆก็อย่างนี้แหละเดี๋ยวหลังๆก็ชิน
บอส บอส
สวัสดีครับบอส
พูดไงนะ
บอสซอเสาร์
พูดไง
สวัสดีครับบอสซอสวัสดีครับพี่
อาทิตย์ เอ้ยนี่เดี๋ยวต้องอย่างนี้ดิหนักแน่นน้อง
พี่วันนี้ทำอะไรครับพี่วันนี้ทำอะไรดีครับ
โอ้นี้เหรอเดี๋ยวมีเล่นรี่สักร้อยร้อยล้านนะคราวเนี้ย
ว่า ว่าแต่บอสบอสมีเงินมีเงินให้ผมไหม
ออกออกออกงานไหมพี่ออกงานกันไหม
โอ้งอกออกงานเต็มที่เต็มบบเลยน้องปนไม่ต้องสนแก๊งไหน
บอสมีเงินให้ผมไหมบอส
เงินเหรอ
ผมพอดีผม
ใช่ใช่
แบบไปลงทุนมาอะไรเงี้ยครับกับข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องเงิน
เสียเป็นล้านเลยครับ
เรื่องเงินแบบคุยคุยกันทีหลังได้ไหมเรามาคุยกันเรื่องแก๊งดีกว่าเนาะ โฟกัสที่แก๊งดีกว่าเรื่องเรื่องเงินบางทีของมันเงินมันเป็นของนอกกาย
รักรักรักมากให้มากครับบอสผมจะเรียกบอสทุกวันเลยครับรักมากให้มาก
เฮ้ยเราไม่ค่อยรู้จักกันก็ยังไม่ให้ก่อนละกันเนาะสนิทกันเมื่อไหร่เดี๋ยวก็ทยอยให้ทยอยให้
โอ้โห โอ้โห
อ่าสมมติอ่าตอนนี้พี่ไปแหลมแก๊งไหนพี่บอกพี่เสาร์อาทิตย์ได้เลยนะงั้นอะ
โอ้โห ยึดอำนาจก่อนยึดอำนาจก่อนพี่แล้วผมจะเรียกแบบเต็มปากเลย
เอาเหรอ
ไอพี่ไปยึดอำนาจมา
แล้วเดี๋ยวนี้อาเทนาเขายุบยังครับอาเทนายังมีอยู่ไหมตอนนี้
ยังยังพี่ยังยังยัง
ยังอยู่อยู่เหรอแล้วใครใครเป็นหัวหัวหน้าแก๊งกันรู้ป่ะ
ไม่รู้ เออผมไม่รู้เลยพี่อันนี้
เหมือนเขามาแบบโฮโฮแก๊งไว้เพื่อเล่นกิจกรรมอะไรเงี้ยป่ะ
ใช่ใช่ใช่ น่าใช่ครับ
โอ้
นี่เราเราวันนี้มาเดินเล่นเหรอครับ มายึดอำนาจเลยเนี่ย
ใช่ครับ วันนี้มาเดินเล่นครับเดี๋ยววันหน้าอาจจะไม่แน่อาจจะมาอยู่ถาวร
โอเคครับมายึดอำนาจเลยนะ
ได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวคุยกันเลยให้
โอ้โห พี่ไปดึงตัวเขากลับมาก่อน
อ๋อน่าต้องนั่งทำให้ชินกลับมา เวลี่กีนเดี๋ยวนะอยู่ไหมอะเวลี่กีนอยู่ไหมครับ
ไม่แน่ใจเป็นไงครับพี่พี่ลองโทร
ไม่น่าจะอยู่ ไม่อยู่ มีรถแรงๆอะไรให้พี่แบบลองลองขับไหม
นี่ครับพี่สีแดงครับ Exclusive
อ๋ออ๋อคันนี้ขับบ่อยแล้วดิ
พี่คันเดียวครับพี่พี่ก็พี่ขับแล้วพี่ลองขับแล้วยัง
อ๋อได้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  เดี๋ยวพี่เอาตัวแรงพี่ไปเก็บก่อนนะ กลัวหายอะ อยู่วอต training หนึ่งครับเวลี่กินโอ้โห ขยันจัดอ่ะเดี๋ยวนี้ขยัน training จัดอ่ะ โหเขียวได้เข้าดูไว้นี่ก็นะ ก็เป็นบุญเราครั้งหนึ่งเลยเว้ยคนในแก๊งเราอ่ะได้เข้าดูไว้อ่ะ อุ้ยผมครับน้องชายเดี๋ยวพี่ขอลองหน่อยนะคันนี้ฮะ
พี่ลองเลย
ไม่รู้มันถอยเองอ่ะ
ดูพี่ลองเลย
อืม โหอืดกว่าของเราอีก คือคันนี้ดีดีสุดแล้วใช่ไหมครับ
มันเป็นไอเนี่ยพี่รถไอ้อะไรวะ exclusive
Exclusive อ่า
ใช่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  พี่ลองไอ้นี่เอ็กเอ็กไอ exclusive สองยัง
มันมีสองด้วยเหรอ
ใช่มันเป็นรถฟรีรถกบอ่ะ
ว้าวอ๋อ
ต้องไปตาม land ที่เขายืนกันเยอะๆอะ
คันไหนอ่ะ
ตาม land อื่นที่เขาแบบมี exclusive อ่ะ
ก็คือก็คือคันนี้คือ
ไม่รู้ว่าเขายืนกัน
limited ไปแล้วถูกปะ
ใช่ครับ limited ไม่มีละไม่มีแรกแล้วต้อง
อืม กี่ล้านครับคันนี้เขาซื้อขายกันอยู่กี่ล้าน
ประมาณสิบสี่สิบมั้งพี่
ไม่แย่นะสี่สิบล้านอะ
มันก็มันก็แบบมีแทนอะ
เพราะเพราะหมายก่อนพี่พี่พี่ run อยู่พี่ก็ถือร้อยไม่ต่ำกว่าร้อย M อะ
จริงป่ะพี่แต่ตอนนี้ตอนนี้มีกี่บาทครับ
เออ โอ้เดี๋ยวมึงพูดถึงเลยตอนนี้มันเป็นอดีตไปแล้ว
ใช่อดีตที่แบบเคยพี่แบบแบบรุ่งโรจน์ใช่ปะ
ลุงลุงลิงเลย
โอเค พี่ต้องถาม
คันไหน
ไม่น่ามีนะพี่พี่ต้องถามเขาดิพี่ต้องยืมเขาดิ
และไหนคนยืนเยอะ
พี่ลองไปแลนด์ชมพูอ่ะ
เป็นชมพูเหรอ
อ่ามันเป็นเป็นรถกบเลยแต่เป็น exclusive
รถกบแต่ exclusive
เนี่ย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 ข้างหลังนี่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ย คันนี้มันชื่อว่าอะไร
exclusive สอง
ไม่ชื่อว่าอะไร
ไม่มีชื่อพี่
มันมีชื่อน้อง
ไม่รู้
อยากรู้ไหมชื่ออะไร
ชื่ออะไรพี่
ดารายูเจิ้ง
ใช่เหรอ
เออ
ผมอยู่ในเมืองตลอดผมจะไม่รู้ชื่อรถเลย
จริงๆจริงๆดายูเจิ้งเอาต่อจากนี้เองเอาเองเองไปบอกคนในแก๊งเลยอย่าเรียก exclusive สองเรียกดายูเจิ้ง เนี่ยไม่ทันยุคไม่ทันสมัยนะเนี่ย
เดลายูเจิง
เออดายูเจิ้งก็ได้ดายูเจิ้งสั้นๆอืม
ดายูเจิงโอเคพี่ โอเคโอเคครับบอส
ดายูเจิ้งตัวท็อปสองพันยี่สิบสี่นี่แบ็คมาร์เก็ตเปิดแล้วเนี่ยไปดิ
โอเคครับบอสได้เลย
อันอันนี้ผมอันนี้ผมไปได้ปะอันนี้ผมไปได้ปะ
ไปได้พี่ไปได้
ไหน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  mark mark เลยเดี๋ยวผมพาไปปะ
พี่ลืมแล้วเหรอ
พี่ก็ไม่ได้มาเดินเป็นปีแล้วน้องแหมจะให้พี่จำได้ทุกรายละเอียดมันก็ไม่ใช่หรือเปล่า
เพื่อนแล้วเพื่อนพี่อยู่ปะเนี่ย
มึงอย่าได้หวังว่าจะมาเปลี่ยนในสิ่งที่พวกกูจะเป็นและพวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไม่แน่
กันโลกที่อยู่บนหลัง Don't wanna talk to me the same ปีนี้พวกกูลันแล้วพวกกูทำกันมา กันเอง
The bad bitch มาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.